ดีสงกรานต์และน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ อของวัดกลางวิทยานะครับของเรานะครับเรียนเชิญครับ ตอนนี้นายทางท่านนายกนะครับจะรดแล้ว
สรงน้ำพระนะคะพี่น้องสรงน้ำพระเองงานบุญ โพธิค่ะ
ถึงเวลาท่านนายกก็นั่งต้องนั่งนะครับตอนนี้นะครับ
บ้านแม่เพียวนะคะ
ตั้งแถวได้ตั้งแถวตั้งแถวผ่าเลยครับ รถแล้วเขาจะได้ต่อ ขบวนแห่นะครับรอบหมู่บ้านนะครับตอนนี้ รดน้ำพระสงฆ์ รดน้ำพระพุทธรูปนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับผมว่าผิด สรงน้ำพระพุทธรูปเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นก็ รดน้ำสรงน้ำพระ ครูนะครับ โอภาสปัญญาธรนะครับเจ้าวาดนะครับหลังจากนั้นก็คือพระสงฆ์นะครับที่อยู่ในวัดนะครับ ขอเรียนเชิญทุกเราทุกท่านนะครับต่อแถวได้เป็นระเบียบสวยงามเด้อรูปสวยงามเนี่ยมากหลายนะครับถ้าผมไม่ยังอย่าบอกกันครับ ถ้าผมไม่ยัง เอาแถวสวยงามเนี่ยมากขนาดนะครับงามสวยงามนะครับอย่าไปแย่งกันนะครับ เพราะว่า วัฒนธรรมของ ไทยของเรานะครับไทยโซ่ของเราคือการเข้าแถวนะครับเป็นระเบียบสวยงามนะครับฉะนั้น ผู้สูงอายุนะครับมากกว่าหกสิบปีไปนะครับหกสิบปีขึ้นไป รดน้ำขอพรนะครับพระสงฆ์เสร็จแล้วนั่งประจำเก้าอี้เลย นั่งประจำเก้าอี้เลยนะครับเดี๋ยวลูกหลานจะได้ อ่า นะครับ ครับรดน้ำขอพรนะครับพระสงฆ์นะครับพุทธรูปด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาจะได้ อ่าแห่รอบบ้านนะ อันบ่แล้ว คงก็บ่แล้วงานบ่แล้วนะครับอย่าว่ากันนะครับไม่เครียดกันก็ตอนนี้นะครับ นะครับตอนนี้สวยงามมาก สวยงามมากครับตอนนี้สวยงามมากนะครับแถวยาวอยู่ถึงหน้าประตูนะครับผมเป็นยังนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เขาต้องให้สวยงามนะครับเขาแถวสวยงาม บอรัดกันได้บอรัดกันนะครับผมเป็นยังนะครับเคลื่อนเข้ามาตาม ระยะนะครับผมเป็นยังระเบียบนะครับ อ่าระเบียบระเบียบเป็นสำคัญนะครับการนะครับอันดับแรกคือสรงน้ำพระสงฆ์นะครับพุทธรูปและพระสงฆ์นะครับโดยท่านพระครูโอภาสปัญญาธรเสร็จแล้วก็รดน้ำขอพรนะครับผู้สูงอายุนะครับ นะครับอย่าไปรักกันนะครับงามที่สุดเลยตอนนี้นะครับ ถ้าออกมานี่สวยงามหลายๆนะขอบคุณหลายๆถ้าผมไม่ยังนะครับถ้าผมไม่ยัง อ่าใครที่เป็นเจ้าของผู้สูงอายุอย่าให้ลูกหลานต้นน้ำขอพรกะรถแล้วกะเฝ้านั่งเก้าอี้นะครับยังว่างอยู่นะครับ นั่งเลยนะครับเดี๋ยวลูกหลานเราก็รดน้ำขอพรงานทั้งตำบลพุทธิไพศาลรดน้ำขอพรนะครับขอบคุณหลายๆนะครับมาเลยตั้งแถวให้สวยงามนะครับน่ารักมากนะครับสวยๆนะครับ พอเรารถเสร็จแล้ว เวลาบ่ายสองนะครับมีนาฬิกาวันนี้ตั้งขบวนอยู่หน้าวัดนะครับออกไปแห่นะครับใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับ
อาโรตีบักปากแปกกะโม่เลยเย
โดนจะน้อยนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ย
เพื่อน เติมให้อีต้อยแม่ต้องมาจอดเต้นหนึ่งอีต้อย
อบตพุทธิไพศาลเนี่ยกล้าบอกแล้วว่า ในอำเภอกุสุมานเนี่ยการ
กว่า
ขบวนแห่นะครับสงกรานต์
เต้นร้องเราทวงเลยตีนกว่า
ม่วนที่สุดนะครับกล้าบอกเลยนะครับ
พอกระตะเต้นแม่ละเพื่อนโอ
ตามที่ผม้ฟัง
ย
เออ
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่สามที่นะครับหนึ่ง
อันว่าไอ้ต้อยไป เปิดไปมูเจจอยเปิดไป
อบตกุสุมานนะครับตำบล
อ๋อล้อจงกว่านั่นก็โว
อำเภอกุสุมานนะครับแห่ไปวัด
ว่าตะเต้นแม่
ก็ไม่มูจะอันดอกโว
โพธารามนะครับ พอเบิ่งแล้วเมื่อวานก็ยังบ่งามปานใดนะครับเมื่อนี้
ว่าตะกว่าคือ
เห็นแม่จะไหนแม่ม
ครับมื้ออื่นนะครับ
พวกไหน
ขบวนแห่นะครับบ้าน
เรียบเรียบ เอาตัวเบื่ออยู่ทันปูขนาดตรงไหน
ฮะบุญละตัวไหน
โนนสะอาดนะครับหมู่เจ็ดตำบลกุสุมานนะครับ
เบ้าจะเลิกตัวไหน
แปะไหนคนถ่ายคลิปเจอบอก
กล้ารับประกาศเลย
รีบแดงบอก
บ่ได้ว่าทิ้งนะครับว่าตำบลที่
สามสี่ทุ่ม
เออสี่ทุ่มจุ
ประสาทจะได้กันงามกว่านะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดกันเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เออ ว่าบโลนจี
โดยท่านพระครูโอภาสปยาธรเพิ่น
งานงานบ้านกูนะกูเลี้ยงมึงเต็มที่เพื่อนมึงสั่งเอาเลยมึงจะกินอะไร
จะให้ลูกหลานมาเล่น มามวนอยู่บ้านนะครับเพิ่นจะให้อยู่ในบ้านนะครับฉะนั้น
ถ้าพระเอาบนอนนะ เจอกูไปสั่งสมองไป
ความมวลมัน
พ่อใหญ่สัตว์ทัด
บริสุทธิ์กอ
ทัดระเออมันพูดใจ
อยู่บนที่เฮาดอก
เนี่ย
ไป
กล้าว่าเลยนะครับฉะนั้น
ระเมอคนโบ
ที่อื่นมวนทางเฮาดอกนะครับ
เออกูเจ็ดก็โบสนาย บอกอะไรเป๊ะเด้องกนี่ ไอ้ดังสนายให้สิจุบสลมอ่อนเกียอะไรโจกระโปง
ก็ตอนก็ตอนสลามพุล
อ๋อเพื่อนให้เราไปบวชทีละ
เออ
ตอนจะดำพื้นลื่นนะ เออเสียนะว่าเบื่อเบียติด งี่เง่ามาให้ให้กระดกอีกเหรอวะ
เออ
มาเลยเหรอ โอ้ไปหลังเพื่อนไปมายังมาไปเลี้ยงว่าจะวันที่สิบสี่สิบสี่จะได้เพื่อนบ่อยไป
ฮะ
จะวันที่สิบสี่จะได้เพื่อนยังมาไปใจเลี้ยงบ่อยโบ
อ๋อ
เพื่อนวันที่สิบสี่แล้วนะเมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะเลี้ยง
ครบวิญญาจะได้ ตั้งใจได้แบบไหน
อ๋อเออเออเออไป
แบบแบบปริญญาได้
เออถ่ายอยู่อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว วันที่สิบสี่แล้วนะเมื่อไหร่มึงจะเลี้ยง ปราณชัยต้องหมื่นซ่องอยู่ปราณชัยก็ดี
อันมันปริญญาเหรอ
ตาม
อ่าโตตาขบวนมันขนาดเนาะ อาจารย์ได้ว่าจารีประเพณีโชว์ให้ อ๋อ ขบวนสวยงามเหลือเกินพลังนี้สิบสองข้อสิบสี่มาไป ในปีที่แพ้กับพระตาวันสงกรานต์
อะไรเตอร์เมีย
เนาะ
เออรดน้ำ หัวผู้หลักผู้ใหญ่ เออ
สรงน้ำพระ
สำหรับปีที่แล้วสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อ
สรงน้ำพระจะก็ลด ลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ
เอามารอมารอไปรวมตัวรวมที่นี่เด้อเอามารอมารอ
งานบุญบ้านโพธินะคะนี่ บ้านเมืองโพเฮาค่ะพี่น้อง
เออ
สรงน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อ้าว เก็บภาพไว้เก็บภาพไว้ยูทูบเก็บภาพไว้เออ เอามารอมาว่าเด้อ ความเจ็บจะให้ได้ความเคยจะให้มี ความเจ็บอยู่ปลายใหม่ความเคยอยู่ฝากของมาบอก เออ แสดงว่าจะบอกให้จูเลิกของเจ้าให้เด้อ เอามารอมารออยู่ดีนี่แห้ง เออ
โอ้ขบวนยาวมากเลยครับพี่น้อง
ที่สิบสองข้อสิบสี่มาบอกแม่ละบอก
ขบวนยาวขนาดเลย
เอามารอมารอ
ยิ่งใหญ่อลังการค่ะงานบุญบ้านโพธินี่สรงน้ำพระเนี่ยอลังการจริงๆค่ะ
ครับ รู้สึกว่าสงกรานต์ของเราปีนี้
จนหนาวค่ะพี่น้อง
อาณารักวัฒนธรรมสงกรานต์ของเรา
เพื่อน
ยิ่งใหญ่เหลือเกินปีนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เดี๋ยวอะไรทิศเพื่อนให้จนเธอจะสแงดอยู่ได้ <laughs> ซา
มาแล้ว
ซาโรเละเลยเขาเย็นอยู่
พาคุณมา รู้เห็นเป็นใจ
เราต้องยื้ออยู่
เมียก็เป็นเมียพวกก็เป็นพวกพอดี
เราคนลงแรดจน
ล็อก เออพอดีล็อก
ลงแรดจนยื้ออยู่ลงแรด โอ้
บรรยากาศให้พอดีล็อก
ลงแรดสแงดเจ้า
แน่ละบ่เราไปพวก พระไปสารวิทยาบอกชัวเจอได้เจ้าครูมาชัวที่ได้เจอ เราตกเป็น
อย่าฮดผู้เฒ่าลายเลยเด้อเพิ่นหนาวแล้ว
รักษา
<laughs> ผู้เฒ่าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เออไม่เป็นไรขอพาเป็นเจ้ามือเลย บางทีเจ้ามือนอนโซ่มามาต่อไปต่อเลย สบายแล้วเป็นเจ้ามือเลยครับ
ยังบ่สดค่ะยังบ่สดหลายขนาดพี่น้องยังบ่สดเลย
เออมันคือมันนอนเลย
ยังบ่สด ยังบ่สดยังบ่สดยังบ่สด
เออ ออกมามาเด้อ วันที่สิบหกเดือนบานเด้อ ว่าไปเมื่อวันที่สองวันที่หนึ่งดาวเพชร เออ